คิวที่756ถึง760ค่ะ
รู้แต่ณตอนนี้ไม่มีข้อจำกัดแล้วนะคะว่าจะฉีดให้ใครอย่างไรสรุป
คุณณัฐวุฒิ ทองประมวล จุดที่6ค่ะ เชิญคุณนิกร สุขขจร
ค่ะ คุณอรนุช ทองคำแท้ ติดต่อช่อง6ค่ะ
เรียบร้อย
คุณธีระชัย ประคองชีพ ติดต่อจุดเบอร์6ค่ะ
ไปลงในตะกร้า
ต้องขอบคุณ รัฐบาลนะครับ แล้วโดยเฉพาะ สาธารณสุขจังหวัดนะครับเทศบาลแหลมฉบังนะครับ แล้วก็ เจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องทุกท่าน นะครับ ที่ให้ความกรุณานะครับให้โควต้าฉีดวัคซีน
คุณอัมพรนวพงศธร
นะครับสำหรับ พนักงานสวนสัตว์เปิดเขาเขียว นะครับ วันนี้ทั้งหมด200ท่านนะครับ ที่ได้โควต้ามาฉีดวันนี้ นะครับ ก็
คุณธรรมนูญพงษ์หวันมีติดต่อจุดเบอร์ 6ค่ะ
เพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นนะครับ เพราะว่าประชาชนก็มาฉีด ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็
คุณอบชัยกล้าเกิดติดต่อจุดเบอร์ 6ค่ะ
โดยเฉพาะเขาเขียวเราเนี่ยเป็น หน่วยงานที่ให้บริการประชาชน แล้วก็อยู่ใกล้ชิดกับประชาชนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้ความเชื่อมั่นว่า เรามีหน้าที่บริการเนี่ยเราก็ได้รับวัคซีนแล้ววันนี้ก็ถือว่าเป็นเข็มที่1นะครับ แล้วก็ประมาณ30กรกฎาคมนี่ก็เป็นเข็มที่2นะครับ เพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวเองก็ฉีดวัคซีนแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่เราก็ฉีดวัคซีนแล้ว
คุณกรรณิกาชัยพานิชค่ะ
นะครับก็ ถือว่าเป็นการสร้างความมั่นใจนะครับ ก็ ฝากประชาสัมพันธ์ไปยัง พี่น้องประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับว่า สวนสัตว์เปิดเขาเขียวของเรานะครับ
คุณสันติชัยคงศิลา
ก็ยัง
ติดต่อจุดเบอร์6ค่ะ
เปิดให้บริการเป็นปกติไม่ได้ปิดนะครับยังเปิดให้บริการปกติทุกวันนะครับ
คุณนิกรสุขขจรติดต่อจุดเบอร์6 ค่ะ
ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะครับ